อีก ซึ่งปัจจุบันสพทอเองนะคะก็ยังเป็นหน่วยงานเดียวในประเทศไทยที่ทำหน้าที่รับรองระบบการพิมพ์ออกอยู่ ในตอนนี้เนี่ยก็จะมีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่มีการบางท่านอาจจะเคยใช้บริการนะคะทะเบียนนิติบุคคลทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือต่อไปนี้เนี่ยไม่ต้องไปขอที่กรมพัฒน์โดยตรงแล้วก็อาจจะขอผ่านทางธนาคารที่เป็นเหมือน partner กับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าซึ่งขอได้ผ่านทางช่องทางทางธนาคารเลยก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางกันต่อไปนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น3เรื่องที่กฎหมายรองรับไว้ดังนั้นเนี่ยจริงๆก็อยากจะ พอเป็นเรื่องกฎหมายไม่อยากจะให้ท่านรู้สึกว่ามันเข้าใจยากนะคะอยากจะให้จำง่ายๆว่าต่อไปเนี้ยการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านทางออนไลน์เนี่ยมีกฎหมายฉบับนี้แล้วในประเทศไทยที่เข้าไปรองรับผลทางกฎหมายให้ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาท่านจะทำ cross border หมายถึงว่าทำธุรกรรมผ่านทางไปยังต่างประเทศเนี่ยก็อยากจะบอกว่าก็คงไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วกฎหมายฉบับนี้เนี่ยร่างมาจากตัวเป็นเหมือนกฎหมาย model law นะคะที่ระหว่างประเทศเนี่ยเขาเห็นชอบแล้วก็ยอมรับทั่วกันคือทางสหประชาชาติเนี่ยทำเหมือน model law ขึ้นมาประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ไป adopt หลักการของกฎหมายฉบับนี้มาใช้ประเทศอื่นๆในอาเซียนเขาก็ใช้หลักการเดียวกันยิ่งเราก็จะเปิดเป็น AEC อยู่แล้วเนี่ยนะคะใน 2015 เนี่ย ประเทศอาเซียนต่างๆเนี่ยเขาก็กำลังมีการผลักดันให้มีกฎหมายที่มันสอดคล้องกันดังนั้นเนี่ยก็คงไม่ต้องกังวลในส่วนนี้ว่ากฎหมายที่ธุรกรรมที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันจะมีความสอดคล้องกับต่างประเทศหรือเปล่าว่าเราส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ไปต่างประเทศแล้วเนี่ย ประเทศอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาจะยอมรับไหมคือตรงนี้เขาก็มีตัว กฎหมายธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ Act ของเขาเหมือนกันอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ เมื่อกี้ที่พูดไปเนี่ยเป็นกฎหมายธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ฉบับหลักนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยออกมาทั้งหมด18ตัวแล้ว มีอยู่2เรื่องเองที่ เราไม่รองรับว่าให้ทำธุรกรรมผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ก็คือเรื่องครอบครัวและมรดกเพราะมองว่ามันเป็นเรื่องที่มีความ sensitive ดังนั้นเนี่ยการที่จะทำพินัยกรรมหรือจะหย่าหรือจะแต่งงานกันผ่านทางออนไลน์เนี่ยเราก็คงอย่างประเทศไทยเองเราก็ยังมองว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง sensitive นะคะก็เลยยังขอสงวนไว้ว่า กฎหมายฉบับนี้ยังคงไม่เข้าไปรองรับให้ซึ่งจริงๆแล้วหลักการนี้เนี่ยต่างประเทศเขาก็ทำกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นแคนาดาหรืออเมริกาเนี่ยเขา ก็ยังสงวนในเรื่องเหล่านี้เอาไว้เช่นเดียวกัน ในส่วนของภาครัฐเองนะคะหลายๆท่านก็ไม่ต้องกังวลที่ติดต่อ มีการยื่นคำขอคำอนุญาตผ่านทางออนไลน์กับภาครัฐณปัจจุบันที่ทำไม่ว่าจะเป็นยื่นภาษีหรือว่าคำขอคำร้องต่างๆนะคะของเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกที่จะมี NSW ในปัจจุบันแล้วเนี่ยก็เราสามารถทำได้ผ่านทางออนไลน์แล้วก็มีผลแล้วก็หลักเกณฑ์รองรับนะคะเพราะว่าเรามีหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการทำวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ของหน่วยงานภาครัฐอยู่ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของอันนี้จะตัวเล็กไปนิดนึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกำกับดูแลการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็กฎหมายตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยดูเรื่องสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบ ให้กับผู้ใช้บริการผ่านทางออนไลน์ก็คือว่าเขาจะเข้าไปกำกับดูแลพวกผู้ประกอบการ e-money ไม่ว่าจะเป็นพวกบัตร 7-Eleven พวกบัตร Rabbit Card เหล่านี้นะคะก็จะเป็นการช่องทางการชำระเงินผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ก็จะมีการกำกับดูแลโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพรวมของกฎหมายธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ ส่วนอย่างที่เรียนไปแล้วเบื้องต้นนะคะว่ากฎหมายของประเทศไทยนอกจาก ในส่วนของการส่งเสริมสนับสนุนการทำธุรกรรมทางออนไลน์แล้วเนี่ยเราก็จะมีกฎหมายอีกตัวหนึ่งอะค่ะที่จะมาเข้ามาดูช่วยดูแลป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดที่ผ่านทางออนไลน์ที่รู้สึกว่าช่วงนี้จะเป็นการกระทำความผิดที่มันเกิดขึ้นบ่อยนะคะแล้วก็เป็นความผิดที่เกิดขึ้นได้เร็วรวดเร็วดังนั้นก็อาจจะเป็นเรื่อง skimming ที่ท่านได้ เห็นในภาพข่าวในปัจจุบันเร็วๆนี้ในส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับท่านเนี่ยที่วันนี้เนื่องด้วยเวลาเราจำกัดนะคะอาจจะขอยกในส่วนของตัว spam mail ขึ้นเอาไว้เนื่องจากท่านเป็นผู้ประกอบการกันนะคะ ในตัวของพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็จะกำหนดฐานความผิดมีทั้งโทษปรับโทษจำคุกด้วยก็คือว่ากรณีที่มีการกระทำอะไรที่มัน เป็นความผิดที่กำหนดไว้ตามกฎหมายเนี่ยก็จะมีการกำหนดบทลงโทษไว้ซึ่งในส่วนของช่องตรงที่2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของฐานความผิดที่มันเกี่ยวกับการกระทำทางคอมพิวเตอร์เช่นมีการเข้าถึงโดย ไม่ได้รับอนุญาตนะคะไปขโมย password คนอื่นมาใส่ไว้หรือมีการเผยแพร่ข้อมูลที่มันทำให้เกิดการตื่นตระหนกหรือ กระทบกระเทือนต่อความมั่นคงปลอดภัยของประเทศในส่วนของ spam mail เนี่ยที่อาจจะเกี่ยวข้องกับท่านเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็มี ช่องทางในการทำธุรกิจนะคะหลายๆท่านก็จะเคยได้รับ เมลเกี่ยวกับเรื่องลดน้ำหนัก การซื้อของผ่านทางออนไลน์ ให้ติดต่อซื้อขายผ่านทางนี้แล้วก็จะได้รับเงินซื้อทำงานอยู่กับบ้านอะไรพวกนี้ค่ะเข้ามาอยู่ใน junk mail ปริมาณเยอะถ้าเกิดมันเกิดการรบกวนระบบการทำงานของเมลท่านเนี่ยนะคะกฎหมายก็กำหนดไว้ว่ากรณีที่มีการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์จนมันทำให้เกิดผลกระทบกับการดำเนินงานผลกระทบเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นเนี่ยก็จะมีโทษปรับถึง 100,000 บาทดังนั้นเนี่ยการที่เราจะ มีการส่ง อาจจะอยากจะโฆษณาสินค้าถ้ามันมากปริมาณมากจนเกินไปจนทำให้ระบบของเขาเนี่ยแฮงก์หรือว่าเสียจนใช้งานไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องพึงระวังเหมือนกันว่าอาจจะมีโทษตามกฎหมายฉบับนี้นะคะตรงนี้ก็จะแค่เป็นภาพรวมๆของกฎหมาย2ฉบับที่เกี่ยวข้องส่วนสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นิดนึงว่า การที่เราจะซื้อขายหรือเป็นผู้ประกอบการผ่านทางออนไลน์เนี่ยจะทำอย่างไรให้ เว็บไซต์ของเราน่าเชื่อถือนะคะ ปัจจุบันเองเนี่ยเข้าใจว่ากระทรวงพาณิชย์เขาก็จะมีตัว Trust Mark ใช่ไหมคะว่าถ้าท่านได้เข้ามาจดทะเบียนเกี่ยวกับจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการแล้ว แล้วก็มีการดำเนินการตามที่หลักเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยก็จะมีการมอบเครื่องหมาย Trust Mark ให้ของสพทอเองค่ะตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในช่วงกำลังดำเนินการนะคะเกี่ยวกับเรื่องกฎเราเห็นว่าจริงๆการทำธุรกรรมเนี่ยมันอาจจะต้องมีการ รับรองเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือขึ้นนอกจาก ผลิตภัณฑ์ที่มันมีความดึงดูดแล้ว หรือว่าราคาที่มีความดึงดูดให้กับผู้ซื้อแล้วเนี่ยในส่วนของความเชื่อมั่นมีความจำเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับการทำธุรกิจเรื่องอีคอมเมิร์ซเพราะว่าจริงๆแล้วเขากลัวเรื่องการฉ้อโกงอย่างที่เรียนมาแล้วข้างต้นนะคะ ในส่วนแรกเลยเนี่ย Trust Mark ของต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการรับรองอยู่ในหลายเรื่อง เช่น รับรองว่าเมื่อคุณกระทำผ่านช่องทางทางออนไลน์กับเว็บไซต์นี้แล้วเนี่ยเขามีการดูแลระบบ security อย่างดีหรือเปล่า คือว่าระบบของเขาเนี่ยมันมีการประกาศด้านความมั่นคงปลอดภัยไหมคือมีการดูแลระบบไม่ให้มีการฝังไวรัสไว้ ไม่ให้มีคนเข้ามาแฮ็กแล้วก็ขโมยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านไปได้ ตรงนี้ก็จะเป็นการรับรองถึงด้านความ secure ของเว็บไซต์นะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือว่าปัจจุบันมันมีเรื่องการเขาเรียกว่า identity theft กันค่อนข้างเยอะก็คืออย่างที่เรียนไปแล้วคือ การขโมยข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็เอาไปทำธุรกรรม เอาไปดำเนินการอย่างอื่นที่มัน โดยมิชอบนะคะ ตรงนี้ก็ มีการรับรองเหมือนกันว่าถ้าเกิดมีการดำเนินการ เช่น มีการประกาศ policy เกี่ยวกับ privacy policy เวลาท่านใช้งานเว็บไซต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Google หรือHotmail หรือเข้าไปซื้อของผ่านเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะมีการประกาศ privacy policy ไว้ว่าเขาเนี่ยจะไม่นำข้อมูลส่วนบุคคลของสมาชิก หรือว่าผู้ใช้บริการนำไปเปิดเผย ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเว็บไซต์ของท่านนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ secure e-payment ก็คืออย่างเช่นมันจะมีเครื่องหมายของ VeriSign หรืออะไรต่างๆ ที่เข้ามา PayPal ที่เข้ามารับรองนะคะว่าการทำธุรกรรมผ่านทางช่องทางนี้ก็จะเป็นช่องทางที่safe แล้วก็ secure ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ย มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น อีกส่วนหนึ่งที่ ท่านอาจจะบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นนะคะในส่วนของ ODR ก็คือการระงับข้อพิพาททางออนไลน์ เข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าบางท่านเมื่อกี้เห็นยกมือว่ามีการฝากขายผ่านทาง Alibaba หรือ Amazon กันบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยของ Alibaba กับ Amazon เนี่ยค่ะเขาก็จะมีช่องทางของการระงับข้อพิพาททางออนไลน์ ก็คือปล่อยให้ ก็จะมีการให้ผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยมีการแชทกันเพื่อระงับตกลงข้อพิพาทอย่างเช่นว่าผู้ซื้อร้องเรียนขึ้นมาว่า ไม่ได้รับของตามที่กำหนดแล้วผู้ขายก็มีการโพสต์กลับไปว่าคุณจะเอายังไงคุณจะให้เขาส่งของไปใหม่หรือจะให้ชำระเงินตรงนี้ถ้าตกลงกันได้ก็สามารถ settle ข้อพิพาทแล้วก็จบก็ตรงนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้ประกอบ ผู้ที่เขาจะใช้บริการผ่านทางออนไลน์กับเว็บไซต์ของท่านได้นะคะตรงนี้เนี่ยก็เห็นว่า นอกจาก ที่เราจะไปดึงดูดทางด้านผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าแล้วเนี่ย ก็อยากจะฝากในส่วนของเรื่องความมั่นคงปลอดภัยของเว็บไซต์แล้วก็ความน่าเชื่อถือเอาไว้ด้วยนะคะก็คงจะเป็นข้อมูลทางด้านกฎหมายในเบื้องต้น ในส่วนของธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ในวันนี้นะคะ
โอ้โห คุณคัชธิดามาไว <laughs> มาไวเคลมไวมากๆ เนื้อหากำลังเพลินเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น เดี๋ยวคงจะต้องรบกวนคุณคัชธิดาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเนื้อหาในส่วนนี้นะคะ มีความน่าสนใจแล้วก็เป็นที่สนใจกับทุกท่าน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ ท่านใดนะคะ ที่มีข้อซักถามนะคะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ ในเรื่องของกฎหมายนะคะ ธุรกรรมพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์สักครู่นี้ ท่านใดมีคำถามนะคะ ยกมือขึ้นได้เลยค่ะ หรือว่าท่านนี้เลยค่ะ คนแรกไม่ใช้ได้ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นรบกวนลุกขึ้นถามได้เลยนะคะ รบกวนคุณคัชชิดาค่ะ ที่โพเดียมอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
ค่ะก็จะขอสรุปคำถามให้ฟังนิดนึงเมื่อกี้นะคะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนื่องจากไมค์ใช้ได้แล้วถ้างั้นรบกวนคุณพี่ถามอีกรอบนึงแล้วกันค่ะ
ครับฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินนะ
ได้ยินค่ะ
ก็คือสองส่วนนะฮะสมมติว่าผมส่งอีเมลไปให้คุณ บอกว่า1 2 3แล้วผมก็ attach ไฟล์ที่เป็น PDF ไฟล์ว่าเป็นแล้วเสร็จแล้วคุณเบี้ยวแล้วบอกว่าไม่ได้รับเนี่ยผมเอาความหรือคุณเอาความกับผมตามกฎหมายได้ไหมครับในประเทศไทย
จริงๆ ตอบ step แรกก่อนนะคะ การที่ทำอีเมลเนี่ยก็คือแล้วก็มีการ attach file เนี่ยกฎหมายพรบธุรกรรมเนี่ยเข้าไปรองรับตรงนี้ให้อยู่แล้ว แต่ที่เมื่อกี้มีนิดนึงที่บอกว่าเขาจะปฏิเสธได้หรือเปล่า ว่าเขาเนี่ย
หรือเบี้ยวฮะหรือเบี้ยวทำนองนั้นนะ
เรื่องปฏิเสธเรื่องการรับก่อนว่าเขาไม่เคยได้รับถูกไหมคะ
ครับ
ตรงนี้จริงๆแล้วพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เขาก็กำหนดเหมือนกันนะคะว่าเพราะว่า ช่องนี้มันเป็นสิ่งที่เหมือนคนใช้ defend กันว่าเวลาคุณส่งอะไรมาเนี่ยเราไม่ได้รับเลยเรา
อ๋อแบตหมด <laughs> แบตหมด
เหมือนว่าเพราะว่าระบบมัน hang หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะเขาก็ไปกำหนดไว้ว่า กรณีที่จะถือว่าได้รับเนี่ยก็เดี๋ยวเมื่อเข้าสู่ระบบ อย่างเช่นเข้าถึงอีเมลหรือตัวเซิร์ฟเวอร์ของเขาแล้วนะคะว่าเขาสามารถดึงไอตัวอีเมลนั้นขึ้นมาได้ อันนี้เป็น step แรกที่เขาอาจจะบอกว่าเอ๊ะเขาได้รับหรือเปล่าถูกไหมคะแต่ว่าการที่เขาจะเบี้ยวหรืออะไรนั้นเนี่ยมันตรงนี้กฎหมายเข้าไปรองรับอยู่แล้วว่าที่การที่คุณเขียนสัญญาและ attach file ขึ้นมาทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมีผลทางกฎหมาย
แล้วถ้าสมมติว่าผมส่งเป็น PDF ไฟล์ให้เขา แล้วเขาไปเปลี่ยนเป็น Photoshop แล้วก็ไปแก้ในส่วนนั้นขึ้นมามันดูคล้ายกันมากแต่ว่ามันเปลี่ยนแค่ตัวเลขอย่างเพิ่ม0 1ตัวหรือหัก0 1ตัวซึ่งนึกออกไหมแล้วแก้คำพูดนิดๆเนี่ยบางทีมอง เอกสารทั้งหน้าเราดูไม่หมด มันมีคำ2ตัว0 2ตัวตัวเดียวเนี่ยนะครับแล้วเขาบอกเนี่ยคือเอกสารที่เขาได้รับ เราบอกเราไม่ได้ส่งอย่างนี้เราส่งคล้ายๆอย่างนี้แต่เขาไปแก้ นึกออกไหมครับถือว่า เอกสารของผมนี่ ถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าของเขา
อย่างนี้ค่ะต้องตอบว่าจริงๆแล้วเรื่องการพิสูจน์พยานหลักฐานเนี่ยมันต้องกลับไปที่กฎหมายแบบปกติธรรมดาทั่วไปก็คือเรื่องกฎหมายพยานคือจริงๆแล้วเนี่ยการแก้เอกสารหรือการจะพิสูจน์พยานหลักฐานเนี่ยก็คือคนที่เขานำสืบหรือกล่าวอ้างอย่างเช่นเขาบอกว่าของเขาถูกใช่ไหมคะเขาก็ต้องเป็นคนนำสืบว่าจริงๆแล้วของเขาถูกต้องหรือเปล่าแต่จริงๆพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ก็มีการกำหนดเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องต้นฉบับเอกสารเอาไว้ คือบอกว่าถ้ามันมีการดำเนินการด้วยวิธีการที่น่าเชื่อถือ อย่างเช่นว่าคุณได้มีการ save ไฟล์ผ่าน PDF แล้วใช่ไหมคะ PDF เนี่ยก็คือต้องมาดูว่าสมมุติเป็นการทำธุรกรรมที่มูลค่าไม่ได้มีปริมาณมากนัก แล้วก็มีการล็อกไว้แล้วว่าไอ้ตัว PDF เนี่ยมันจะแก้ไขไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยคือศาลท่านเองก็ต้องมีสิทธิ์ชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานว่าไอ้ตัวเอกสารฉบับเนี้ยที่ทำเป็น PDF อันนี้หนึ่งท่านต้องยอมรับแน่นอน แต่ว่าการชั่งพยานหลักฐานดุลพินิจว่าเอกสารฉบับไหนจริงหรือเท็จใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นภาระการพิสูจน์ของคู่กรณีอะค่ะ
แต่ถ้าพิสูจน์ได้ก็เอาความได้
ใช่
เพราะว่าอย่างของจีนส่งไปเนี่ยเอกสาร20หน้ามันไปแก้ข้างในแล้วมันปริ้นออกมาแล้วมันเอาเอกสารที่เป็นพิมพ์กระดาษบอกว่าเนี่ยของมันของจริง แต่ว่าเราไปดูต้นฉบับเฮ้ยไม่ใช่ นึกออกไหมฮะแล้วมันมีเอกสารที่เป็นของจริงขึ้นมาเป็นแผ่นปั๊บทุกคนก็เชื่อว่าเอกสารของจริงเนี่ยคือตัวจริงส่วนเอกสารที่เป็น PDF อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไม่ใช่ของจริง
จริงๆคำถามของท่านเนี่ยคือจะเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ทำไมกฎหมายอย่างพรบธุรกรรมเนี่ยเขาถึงกำหนดหลักเกณฑ์เอาไว้ค่ะว่าการที่จะ เหมือนกฎหมายเข้าไปรองรับได้เนี่ยมันจะต้องมี step อะไรบ้าง อย่างเช่นว่าการแปลงเอกสารแปลงอย่างไรให้มีผลทางกฎหมาย เช่นแปลงให้มันมีความชัดเจนกี่พิกเซลอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วถ้าวันนี้มาฟังกันแล้วเนี่ยก็อยากจะเข้าไปให้เข้าไปในเว็บไซต์ของ ETDA ก็ได้ค่ะ www.etda.or.th ตรงเนี้ยเราจะมีกฎหมายธุรกรรมทาง อิเล็กทรอนิกส์อยู่ ตรงนี้ก็จะบอกหลักเกณฑ์นะคะว่าอย่างเช่นการจะแปลงกฎหมายจะแปลงเอกสารให้มันมีผลรองรับทางกฎหมายต้องแปลงอย่างไร แล้วก็มันจะบอกขั้นตอนด้านให้มันหมายถึงว่าด้านความมั่นคงปลอดภัยของเอกสารนะคะว่าทำแบบนี้แล้วเนี่ยศาลท่านก็จะถือว่าสิ่งที่คุณทำขึ้นมาเชื่อถือได้ มันจะมีผลต่อการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานในชั้นศาล ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้อีกคำถามหนึ่ง เวลาเรา sign พวกนี้มันมี user แล้วก็ password แล้วก็ signature ตอนนี้3 transaction คือ 3 กิจกรรมใช่ไหมคือ user name ใช่ไหมครับแล้วก็ password แล้วก็ license ตอนนี้ณสถานะตอนนี้ international law เนี่ยก็คือว่า 3 status อันนี้ถึง verify ว่าเป็น electronic การเซ็นรับหรือเซ็นสัญญาถูกไหมครับยังไม่มีเป็นบาร์โค้ดเป็น
ถูกค่ะ
QR code ยังไม่มีถึงขนาดนั้นใช่ไหมครับหรือว่า
จริงๆมันทำได้หลายวิธีนะคะการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทำได้หลายวิธีคืออย่างที่บอกว่าการสแกนลายนิ้วมือ
ครับ
การสแกนม่านตา การ ตัวอีเมลนะคะตรงนี้ก็ถือว่าหรือ username password ที่ท่านพูดถึงเนี่ยตรงนี้เป็นลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์หมดเลยถ้ามันไปผูกพันกับข้อความที่ได้มีการลงนามนั้นนะคะตรงนี้ก็
อย่างนั้นหมายถึงว่าผมเซ็นชื่อผมว่าผมก็ต้องสแกนลายนิ้วมือด้วยเหมือนกับสมัยก่อน
กฎหมายรองรับหมดเลย ไม่
ไปโรงพัก
จำเป็น
<laughs> นึกออกไหม ต้องสแกนลายนิ้วมือ
อย่างใดอย่างหนึ่งก็พอแล้วอะค่ะ
แค่นั้นก็พอแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าปัญหาคือว่าถ้าสมมติว่าเจอคนที่มันโกงอ่ะ ใช่ไหมมันเข้า Photoshop มันก็ไปปรุงแต่งได้หมดเลย แล้วถ้าปรุงแต่งแล้วมันจะโอ้มันจะพิสูจน์กันลำบากแล้ว ใช่ไหมฮะสุดท้ายมันก็พิสูจน์ได้แต่ว่ามันอยู่ที่ใครอ้างอิงก่อน
คือ
แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา
ค่ะ ก็ตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เรียนว่าก็เวลาจะทำเอกสารหลักฐานเนี่ยอาจจะต้องแบบเรา ในการชั่งน้ำหนักนะคะอันนี้จะเป็นเกร็ดนิดนึงก็คือว่าการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานของศาลท่านเนี่ยท่านก็อาจจะต้องดูว่ามันมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าในกฎหมายก็บอกว่าท่านมีสิทธิ์ชั่งน้ำหนักการที่เราทำธุรกรรมอย่างเช่นสมมุติ100 ล้านบาทแต่เราบอกว่าการเราก็จะแค่ติดต่อซื้อขายหรือพันล้านเงี้ยติดต่อซื้อขายผ่านทางอีเมลเฉยๆแล้วก็ตรงนี้บอกว่ามันเป็น ธุรกรรมที่จะนำมาใช้เป็นพยานหลักฐานแล้วเนี่ย มันก็เป็นข้อที่อาจจะต้องมาแสดงความน่าเชื่อถือกันอีกทีนึงนะคะแต่ว่าการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์มันมีหลายแบบมีแบบปกติทั่วไปที่ได้เรียนไปให้ทราบแล้วกับอีกแบบนึงเป็นแบบที่ เขาเรียกว่าลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เชื่อถือได้หรือเขาเรียก digital signature ค่ะ
ครับ
ตรงนี้มันก็จะใช้เทคโนโลยีอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น
ทำยังไงครับช่วยเดี๋ยวช่วยอธิบาย digital signature หน่อยเพราะว่า
ค่ะ
ผมคิดว่าคนในห้องนี้คงจะไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ
Digital Signature เนี่ยค่ะมันจะเป็น ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่มันเหมือนมี third party ค่ะเป็นบุคคลที่3 username password เนี่ยเราก็ทำของเราเองถูกไหมคะ create ของเราเอง แต่พอ Digital Signature เนี่ยมันจะเป็น ลายมือชื่อที่มีเขาเรียกว่าผู้ประกอบผู้ให้บริการใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ จะเข้ามารับรองลายมือชื่อของเราอีกทีนึงนะคะว่าตรงนี้เป็นลายมือชื่อของเราจริงๆ คือเหมือนว่าคนมันก็จะเป็นการรับรองโดยบุคคลที่ 3ทำให้ลายมือชื่อตรงนี้มันมีความน่าเชื่อถือ ตรงนี้เนี่ยบางท่านที่ไม่แน่ใจว่าอาจจะทำมีการส่งสินค้าเข้านำออกเนี่ยนะคะของผ่านกรมศุลกากร ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ require ให้การลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยใช้ตัวผู้ประกอบการ CA เหมือนกันก็คือต้องไปซื้อใบรับรองของ CA มารับรองลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ของตัวท่านนะคะ
แพงไหมครับ
อ๋อจริงๆแล้วเท่าที่ทราบเนี่ยนะคะก็คือ500 บาทต่อ 3 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแล้วแต่ผู้ประกอบการปัจจุบันก็รู้สึกว่ามีอยู่หลายรายเหมือนกัน
คือไปซื้อใบ
Cat
cer ว่างั้นเถอะไปซื้อใบ
TOT
cer
ใช่ค่ะมันจะเป็น
พอ certify อีกที
จริงๆใบ cer เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแผ่นออกมานะคะมันจะเป็นแบบ
เป็น certify อย่างเดียว
ใช่เวลาท่านจะ
ยอมรับว่าเราของเราของจริง
ลงลายมือชื่อก็คลิกไปว่าอาจจะลงลายมือชื่อแบบมีการ certify ก็คลิกแล้วมันก็จะแค่ทำให้เองในระบบโดยที่มันไม่ได้ออกมาเป็นใบ certificate ที่มาเป็นแผ่นนะคะ
คือจะได้เป็นเบอร์ code number ของ certificate ตัวนั้นเท่านั้นเอง ท
เขาก็อาจจะให้เป็น username หรือ password ออกมาให้ท่านเวลาอย่างเช่นท่านจะลงลายมือชื่อก็อาจจะต้องมีการกรอกรหัสอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถือว่าแล้วก็คลิกกดมันก็จะมีการทรายให้ท่านโดยอัตโนมัติไปทางเทคโนโลยีโดยอัตโนมัติ
ี่แจ้งกลับคืนได้เป็น username ครับ
สอบถามนิดนึงนะคะ ถ้าเกิด เราทำหน้าเพจ แล้วก็มีคนลอกเลียนแบบเหมือนเป๊ะเลยอย่างนั้นเนี่ยจะมีวิธีจัดการกับเขายังไงคะ
อันนี้เนี่ยน่าจะไป เข้าใจว่าปัจจุบันกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเขาดูแลเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายของผ่านทางออนไลน์อยู่นะคะเอาเนี้ยอาจจะต้องมีจริงๆเนี่ยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูสไลด์หน้าสุดท้ายนะคะว่าหน่วยงานไหนที่มันมีเกิดเรื่องที่ เกี่ยวกับการทำ ธุรกรรมทางออนไลน์หรือการซื้อขายของที่มันไม่เป็นธรรมเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะไปร้องเรียนที่ตัวกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ที่เขามีการจดทะเบียนผู้ประกอบการเอาไว้ว่าผู้ประกอบการทางพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแต่ละท่านเป็นใครก็อาจจะต้องมีการ หมายถึงใช้มาตรการ ขอร้องหรือว่าการปิดเว็บที่อาจจะไม่มีการลอกเลียนแบบในส่วนนี้นะคะจริงๆแล้วตรงนี้อาจจะไม่ใช่ในส่วนของกฎหมายธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าอาจจะเป็นมาตรการที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะเข้าไปช่วยดูแลได้ค่ะ
เอาละค่ะถ้างั้นช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคำถามทุกคำถามในรอบนี้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์นะคะกับผู้เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้จริงๆค่ะและในโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณคัชธิดามีท่อทานนะคะผู้อำนวยการสำนักกฎหมายสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณคัชธิดาด้วยนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่มีข้อซักถามอีกยังไงเดี๋ยวรบกวนคุยเป็นการส่วนตัวได้เลยใช่ไหมคะคุณคัชธิดาคะอนุญาตใช่ไหมคะ <laughs> ได้เลยนะคะส่วนจะขอเบอร์หรือว่าขอไลน์นี่ต้องไปถามกันเองแล้วล่ะค่ะ <laughs> นะคะในการสอบถามเอาละค่ะก่อนที่เราจะไปเบรกกันขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะว่าข้างหน้านะคะเรามีบริการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ thaitrade ด้วยท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะมาสมัครได้ด้านหน้าฟรีเลยนะคะจะมีน้องๆเจ้าหน้าที่นะคะสมัครให้ แล้วก็ยังมีบริการถ่ายรูปสินค้าด้วย ท่านใดที่วันนี้พกพาสินค้ามานี่นะคะ ก็รับบริการถ่ายรูปสินค้าเพื่อที่จะลงในเว็บไซต์ thaitrade ได้เลยฟรีทันทีนะคะ แล้วเราก็ยังมีบูธขององค์กรพันธมิตรนะคะให้บริการด้วยมีทั้ง AIS ไปรษณีย์ไทยธนาคารกรุงเทพ แล้วก็บริษัทพันธวณิชจำกัดด้วยนะคะ ยังไงก็รับบริการได้เลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเบรกกันประมาณ 15 นาทีนะคะ รับของว่างด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาสัมมนากันต่อนะคะ ในเวลาประมาณบ่าย3 โมง บ่าย3 โมง 35 นาทีละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะในหัวข้อเจาะลึกตลาด AEC โอกาสและอุปสรรคของธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะคะ